สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นฝนตกนะครับลุงป้าและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ทานในราดหน้าด้วยกันนะครับผมทานราดหน้าด้วยกันครับนี่ครับเส้นหมี่ครับผมเส้นหมี่ บรรยากาศฝนตกวันนี้วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับแล้วก็ ขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขครับกับครอบครัวนะครับผม มีสุขภาพแข็งแรงลุงป้ามีสุขภาพแข็งแรงขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับมากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เหนาะ Channel นะครับผมขอบคุณมากเลยครับ ขอให้ลุงป้ามีความสุขกับครอบครัวพี่น้อง เอฟ ซี มีความสุขกับครอบครัวไม่เจ็บไม่จนการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองคิดการสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องพระคุ้มครองลุงป้าและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกับครอบครัวและตัวผมกับครอบครัวด้วยเทอญสาธุเหนาะ Channel กราบขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับผม